มีอำนาจรัฐด้วยหักดิบนิสัยโจร เพราะฉะนั้นเราต้องสู้ กับรัฐบาลโจรกันต่อไป เราสู้ แล้วถอยแต่ไม่ท้อ รอสู้ใหม่ด้วยหัวใจแน่นผนึก อัดพลังราษฎรหนักพักคึก จิตสำนึกเปลี่ยนประชาธิปไตย เราจะสู้ให้สุดสู่ชัยชนะ ไม่ยี่ระว่าจะอยู่ไกลหรือใกล้ เราจะโถมทุกอย่างสร้างทางไทย สู้ทุกใครทุกคนที่ทำลายธรรม เราจะสู้ด้วยหัวใจและเลือดเนื้อ หลอมชาติเชื้อไม่แยกแยะสูงกลางต่ำ เป็นหนึ่งเดียวไม่มีวันหน้าใจดำสู้เพื่อนำสังคมสู่ความเท่าเทียม เราจะสู้เพื่อลูกและหลานเหลน ล้างลำเค็ญสู่ฟ้าใส สดใหม่เอี่ยม ฟ้าที่ไม่มีเมฆมารหมองไม่เกรียมต้นขนบธรรมเนียมโคตรจอมปลอม เราจะสู้เพื่อบูชาวีรชน ผู้ล้มลักเรืองวิญญาณระเหยหอม บ่มสำนึกมวลชนชุ่มสุขงอมลุกฮือขึ้นไม่ยอมอยู่สังคมเดิม เราจะสู้ต่อไปอย่างไม่ท้อ รอฟ้าใหม่ชัยชนะอย่างฮึกเหิม แสนเป็นล้านสู่หลายสิบล้านมาเติม เพิ่มพลเมืองคนผู้ตื่นเต็มแผ่นดิน เราจะสู้ สู้ต่อไปอย่างไม่ท้อ รอฟ้าใหม่ชัยชนะอย่างฮึกเหิม แสนเป็นล้านสู่หลายสิบล้านมาเติม เพิ่มพลเมืองคนตื่นแดงแน่นแผ่นดิน